ตอนโต
คุณสโน
โดยเฉพาะโนเนี่ยหน้าสุดเลย
เดี๋ยว
ทุกคนเห็นเหตุการณ์อีกอีกสามคนอีกสามคนได้แต่ได้แต่ยินเสียงเออ
ไม่นะ
อีกคนหนึ่งได้เห็นทั้งเหตุการณ์และเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมทำ
ไรเดอร์
ทำ
ทุกคน
บูลลี่จำปี
ทุกคน
เกิดอะไรขึ้น
ใครเป็นไรครับ
ไม่นะ
ไม่เป็นไรเออ
ไม่นะ
อีกา
บุญรอดเขาตายไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
บุญรอดกับดาวไก่ไปแล้ว
เอา
น้องจะกลายเป็นไก่ย่างที่อร่อยครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้เหมือนกัน
ทำให้มัน
รอสอยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper
ดูสิใครจะโดน
ไก่
ฉันและเธอรู้ เราเดินทาง
แกว่าบุญรอดนะเพื่อน
เวลา หยดน้ำตาที่
ไม่งั้นไม่งั้นเราจะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะ เห็นผู้ติดตามผมพูดบ่อยอุ้ย
เฟอร์นันใช้สาม